โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ในเกม Blade and Soul อย่างเช่นเคยนะผมสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาชีพใหม่นะครับผมหรือว่าอาชีพ Warden หรือว่าดาบใหญ่ที่หลายๆ คนเรียกกันนะครับผมสำหรับอาชีพนี้ก็จะมีการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมในวันที่ 16 มกราคมนะครับผมปี 2512 นี้นะครับก็เป็นการต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับผมก็มีจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่องนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของความสามารถและก็ skill ของอาชีพนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ trailer หรือว่าคลิปเปิดตัวก่อนครับผมว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็ความเท่ยังไงหรือว่าประวัติความเป็นมาของอาชีพนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราตัดไปเลยละกันครับผมเจอกัน ก็ตัดเข้ามาในส่วนของ trailer กันนะผมก็เริ่มต้นไปด้วยการลากดาบนะครับผมแล้วรู้สึกว่าที่พื้นจะมีศพของเผ่าลินหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาหยุดที่เด็กสาวคนนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นแฟนหรือว่าเป็นคู่รักหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทนั่นแหละครับ แล้วยังไงดี ตายหรือยังครับยังหายใจอยู่ไหมตอนนี้ อ้าวสลายหายเป็นเถ้าถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมบ้าน่ะ เหลือทิ้งไว้แต่เพียงขลุ่ยนะครับผมเป็นของดูต่างหน้านะครับ ในคืนวันที่ฝนตกพรำๆมีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งมีเหตุมาจาก เอา ตัดมานะผมนี่แล้วเหมือนจะเพิ่งจัดการเผ่าลินตัวน้อยๆไปอีกคนนึงเฮ้ย นี่มันจาคันดาบเดี่ยวมรณะนะครับผมแล้วนี่ครับผมก็ต้องมาล้างแค้นดิฟาดดาบกันมานะครับผมเป็นไงอุ้ยบอกไว้ได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงจะไหวหรือเปล่าจาคันเหมือนจะเป็นดาบธาตุสายฟ้าครับเลือดทรงแล้ว โอ้โหเหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับคนเดียว ยังไงกระโดดมาโอ้โหโดนบีบคอครับแล้วฟันไหมไม่ฟันครับผมแต่เลือกที่จะโยนออกไปแล้วคลุย ของดูต่างหน้าเพียงอย่างเดียวของเด็กสาวคนนั้นนะครับไม่อย่า อย่า อย่า อย่าโอ้โหทำลายทิ้งเลยนะครับผมแตกหักเป็น2ท่อนเรียบร้อยแล้ว ความแค้นยิ่งทวีคูณนะครับผมนี่ภาพ flashback กลับมานะครับผม ยังไงดี เหมือนจะปลุกสัญชาตญาณอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า นี่อุ้ยตาเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ ยังไงดีโอ้โหดาบมีไฟขึ้นด้วยนะครับปลดปล่อยบังไคเรียบร้อยแล้ว <laughs> อย่างเท่อะนี่วิ่งอย่างไวเลยครับผม อุ้ยไฟกันสู้ได้เลยเนี่ยตอนแรกนี้ ไฟแทบไม่ไหวเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงกระโดดฟันมาโอ้โหฟันที่พื้นว่ะ แล้วอุ้ยบล็อกได้นะผมจาคันกด QE ทันแล้วหลบได้ดีก็ QE ทันเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้กระโดดออกมาแล้วอุ้ยพุ่งอย่างรวดเร็วนะครับ อ้าวยังไงดีผมว่าไม่น่าไหวละจาคันจังหวะนี้นะครับเจอปลดปล่อยโอ้โห แขนขาดเลยโดนปลดปล่อยบังไคนะครับผมแล้วฟันขาไหมเอ้าไม่ใช่ไม่ฟันขาฮะแล้วกระโดดมาเรียบร้อยหรือเปล่า ภาพตัดไปนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมรับ trailer ก็ถ้าเกิดว่าอยากดูที่มันไม่มีเสียงผมพากย์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วกันหูยนี่ครับผมเอาเครื่องประดับนะครับผมมาติดไว้ในดาบเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงความหลังด้วยนะครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ trailer อาชีพดาบใหญ่นะครับผมที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้แหละก็คือวันที่ 16 มกราคมนะครับในต้นปีนี้เลยนะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวส่วนต่อมานะครับผมเราจะมาดูในส่วนของ skill ต่างๆของอาชีพ Warden หรือว่าอาชีพดาบใหญ่นี้กันนะผมว่า skill แล้วก็ความสามารถในการเล่นแล้วก็สายอาชีพนะครับผมหลังจากที่ Awakening นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 2 สายด้วยกันครับมาดูกันว่า 2 สายนี้มันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าในส่วนตัวผมนะผมก็ไม่เคยได้มีการลองเล่นจากในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมาก่อนเหมือนกันนะครับก็เรามาดูในส่วนของคลิปการใช้ skill ของอาชีพ Warden ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันครับผมว่าจะมีความสามารถเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม สำหรับในคลิปที่เพื่อนๆจะได้ดูต่อไปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ skill ของอาชีพ Warden นะครับผมสำหรับอาชีพ Warden นี้นะครับผมเป็นอาชีพที่มีความสามารถในการชนบอสที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวแทงนั่นแหละครับคล้ายๆกับอาชีพ Blade Master หรือว่ากังฟู Master นะครับผมโดยอาชีพนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 2 เผ่าด้วยกันก็คือเผ่ากอนแล้วก็เผ่าจีนนะครับผมสำหรับจุดเด่นของอาชีพนี้ก็จะมีความสามารถในเรื่องความอึดแล้วก็ถึกทนทานนะครับผมมีพลังชีวิตที่สูงค่อนข้างมากแล้วนะครับนอกจากนี้ Warden นะครับผมยังมี skill ติดตัวที่จะสามารถสร้างเกราะในปริมาณมหาศาลออกมาตลอดเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่า Warden นะครับยังมีสถานะเกราะนี้อยู่ หากเราได้รับความเสียหายใดๆนะครับเราก็จะไม่เสียพลังชีวิตเลย เรียกได้ว่าเป็นถ้าเกิดว่าเรามีหลอดเลือด1หลอดคนอื่นมี 1 หลอด เราจะมี 2 หลอดประมาณนั้นนะครับผมนอกจากนี้เขานะครับผมยังมี skill สุดขี้โกงอย่างสถานศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ในวงนั้นอ่ะเราจะไม่ติดสถานะเป็นปกติใดๆนะครับคล้ายๆกับ skill ของอาชีพ Warlock เลยนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอาชีพ Warden นี้นะครับผมยังมี skill ที่หลายๆ คนน่าจะต้องการอย่างอาชีพ Soul Flare ที่มีรูปแบบคล้ายๆกับอาชีพ Warlock หรือว่า Soul Burn ผ่านวิญญาณนั่นแหละครับผมที่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วนะครับผมจะทำให้สมาชิกในทีมนะครับผมได้รับสถานะพิเศษ แล้วก็สามารถใช้ skill ทรงพลังอันรุนแรงได้ก็คือคล้ายๆกับ Warlock แต่ว่าเป็นในส่วนของสายแทงนะครับผม Warlock อาจจะเป็นตัว DPS ได้ดีกว่าอาชีพนี้นะครับผมก็สามารถนำมาทดแทนกันได้นะครับแล้วก็สำหรับการอัปเดตใน patch ปลุกพลังหรือว่า patch Awakening ที่มีการอัปเดตมาก่อนหน้านี้นะครับผมในอาชีพในเกม Blade and Soul ก็จะแบ่งเป็น 2 สายด้วยกันครับผมสำหรับอาชีพ Warden นี้นะครับผมก็จะมีเป็นสายนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมผู้ที่ใช้แสงสว่างในการปกป้องเพื่อนร่วมทีมของตนเองนะครับผมมีจุดเด่นในเรื่องของพลังป้องกัน และความสามารถในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็อีกสายก็จะเป็นสายนักรบผู้บ้าคลั่งนะครับผมจะมีจุดเด่นในเรื่องของพลังโจมตี และก็ความเร็วในการโจมตีที่รวดเร็วนะครับผมโดยรูปแบบทั้ง2 skill นี้นะครับผม Warden จะใช้พลังชีวิตแทน soul หรือว่า mana ในการใช้ skill ก็คือเป็นรูปแบบการเล่นแบบใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่า
Warriors will
เราอยากจะเล่น Warden ให้
blood in order to
มีประโยชน์หรือว่าเล่น Warden ให้ดึงความสามารถของมันออกมาได้ที่สุดนะครับผมเราจะต้อง
power with each attack.
ควบคุมพลังชีวิตของตนเองหรือว่า
Especially true for those who the path of lightning,
ต้อง เขาเรียกว่าอะไร control เลือดของตัวเองให้ไม่ให้น้อยเกินไปนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เลือดในการใช้
soon overcome with rage.
skill ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือดน้อยไปเราโดนบอสตบตีตาย
To igniting frenzy and unleashing devastation upon their enemies.
<laughs> ก็ต้องคุมให้ดีๆนะครับผมแล้วก็
For those who are interested in a more disciplined approach,
เราต้อง คุมนั่นแหละถึงจะสามารถ ใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
they can embrace the light and choose the path of frost.
แต่ว่าไม่ต้อง กังวลไปนะครับเพราะว่า อาชีพ Warden เนี่ยนะครับมี skill ในการฟื้นฟูพลัง
By enveloping themselves with the power of the sun and the moon,
ชีวิต ของ ตัวเองอยู่มากมายเหมือนกัน ครับผม
these skilled warriors can enter an enlightened state to deliver powerful attacks without
ก็คิดว่าเพื่อนๆนะครับผมน่าจะได้เห็นการใช้ skill แล้วก็แนวทางการเล่นไปอย่างคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปสัมผัสการเล่นจริงๆดูนะครับผมในวันที่ 16 มกราคมปี 2512 นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากทีมงาน Garena Blade and Soul เลยนะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้อัปเดตไวมากนะครับทั้ง 64 บิต แล้วก็อาชีพใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในส่วนนี้นะครับผมก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเขาก็มีกิจกรรมดีๆนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปในสู่หน้าเว็บเลยแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์ Garena Blade and Soul นะครับผมเปิดตัวคลาสใหม่ Warden พร้อมกิจกรรมลงทะเบียนเล่นล่วงหน้ารับไอเทมมากมายและออกตัวเร็วกว่าใครนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผมก็ลองมาอ่านดูเลยก็ลองมาลงทะเบียนดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยแล้วกันไม่ต้องอ่านเองหรอก <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมก็จะมีเวลาทั้งหมดประมาณ 1 ถึง 2 สัปดาห์นะครับผมตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ปี 61 ถึงวันที่ 8 มกราคมนะครับผมปี 62 นั่นเองนะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะให้เราไปทำการลงทะเบียนเล่นล่วงหน้านะครับผมสำหรับอาชีพ Warden หรือว่าอาชีพดาบใหญ่ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมนี้ก็พอมาถึงแล้วเขาจะให้เรา login ซึ่งผมก็ทำการ login เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับผมเขาก็จะให้เรากรอกแบบสอบถามและลงทะเบียนนะครับผมว่าเราอยากได้ไอเทมอะไรให้กับ Warden ครับผมก็จะมีชุดแฟชั่น สัตว์เลี้ยงอาวุธลวงตา แล้วก็ไอเทมเสริมแกร่งอย่างอาวุธจิตของฮงมุนอะไรพวกนี้นะครับผมก็คิดว่าหลายๆ คนน่าจะอยากได้เป็นชุดแฟชั่นกับไอเทมเสริมแกร่งอะไรพวกนี้กันนะ <laughs> ถ้าให้ผมเดานะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมพอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถรับไอเทมได้ฟรีก็คือจะมีเป็นคูปองนะครับผมเพิ่มช่องตัวละคร แล้วก็คูปองอัปเกรดด่วนก็คือเราสามารถข้ามไปที่เลเวล55 ได้เลยนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างตัวใหม่มาเงี้ยเราก็ใช้คูปองอันเนี้ยนะครับผมแล้วก็วาร์ปไปเวล55 ได้เลย ก็คือเราไม่ต้องมานั่งเก็บเวลทำ quest ได้เสียเวลาเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยนะครับผมเราจะต้องเดิน quest หลังๆด้วยเพราะว่าพอเวล55เงี้ยมันไม่ได้ว่าเราจะเสร็จ quest ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ต้องเดินบ้างนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีคูปองลดราคาแพ็กเกจ Warden ทั้งหมด 200 บาทด้วยกันนะครับผมแล้วก็รับไปผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ step ต่อมานะครับผม step ที่2นะครับผมเราจะต้องทำการผ่าน quest ดังต่อไปนี้นะครับผมโดยมีเวลาตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนะครับผมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ก็ 1 เดือนเลย ไม่น่าจะยากจนเกินความสามารถไปนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 quest ด้วยกันนะครับผมอันดับแรกคือเปลวไฟแห่งความลำบาก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมังกรไฟนะผมโดยจะเปิดทั้งหมด 3 ช่วงเวลาในแต่ละวันก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตใน หลังจากวันที่ 16 ไปนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูกันเองแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเข้าร่วมสงครามเกาะแห่งพันธนาการ 1 ครั้งนะครับผมโดยสามารถเข้าได้เป็นช่วงเวลานะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าได้มันจะขึ้นมาในส่วนของขวาล่างของหน้าจอเกมนั่นแหละครับก็ลองไปติดตามมันดูแล้วกันครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นการผ่าน quest ในเรื่องบทที่ 8 ตอนที่ 20 ชีวิตใหม่ของซอยอนหรือว่า quest ล่าสุดนะครับผม quest ใน patch ล่าสุดก็คือถ้าเกิดว่าเราผ่านหมด เราก็จะสามารถรับเป็นชุดผู้ปกปัก แล้วก็ทรงผมผู้ปกปัก หรือว่าชุดแฟชั่นกับผมแฟชั่นของอาชีพ Warden หรือว่าดาบใหญ่ได้นะครับ ก็คล้ายๆกับในคลิปที่เราดูกันไปเลยนะกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี่เขาก็จะมีเป็นชุดตัวอย่างนะครับผมของ นี่แต่ละอาชีพนะครับผมก็คือมันไม่ได้ใส่แค่อาชีพ Warden ได้อย่างเดียวก็คือใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมสำหรับชุดแฟชั่นตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนั้นสำหรับกิจกรรมดีๆ แล้วก็อาชีพใหม่นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับผมในวันที่ 16 มกราคมแต่ว่ามันลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 26 ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 มกราคมเท่านั้นนะผมก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยจะได้ไม่พลาดในส่วนของไอเทมฟรีๆแล้วก็ในส่วนของ ชุดแฟชั่นฟรีๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นไงก็เลยตามชมนะครับไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาทำคลิปการใช้ skill หรือว่าการเล่นอาชีพ Warden แบบจริงจังๆในเกมเลยหรือเปล่านะครับผมก็เลยตามชมกันแล้วกันครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับผมก็น่าจะได้รับในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอาชีพนี้ไปบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมในส่วนของสไตล์การเล่นหรือว่าในส่วนของ skill แบบละเอียดละเอียดเลยว่ามันมีหน้าที่เป็นอะไรแต่ผมอ่านแล้วนะ มันน่าจะเป็นกึ่งกึ่งแทงนะครับผมมาแทนได้ทั้ง Warlock แทนได้ทั้ง Blade Master แทนได้ทั้งกังฟูก็คือน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนน่าจะต้องการในการลง raid หรือว่าในการลงดันต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็เลยตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพร้อมกับอาชีพ Warden นี้นะครับผมไปแล้ว bye จ้า bye จ่าย bye ยูไปเจอกันนะผม bye bye เจอกันนะผม bye ครับนี่ล้อเล่นเลยครับ